สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ 10 วิธีการใช้งานออปชันต่างๆ แล้วก็คำสั่งต่างๆนะฮะที่เพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมจะมีอะไรบ้างมาดูกันฮะก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NCZ ด้วยนะครับผม ไปดูกันฮะ เราก็มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะฮะวิธีการใช้งานเอเจนซี่ เอเจนซี่คืออะไรนะครับเอเจนซี่ก็คือระบบปาร์ตี้ที่เขาทำขึ้นมาให้เราค้นหาปาร์ตี้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งห้องอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับผม ก็ให้เรากดปาร์ตี้ขึ้นมานะครับ กด Alternate Z ใช่ไหมฮะหรือไม่ก็เปิดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วกดตรงปาร์ตี้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปคำตรงนี้นะครับผมตรงรูปนี้นะฮะ Adventure Agency นะครับผมให้กดขึ้นมานะฮะ สมมุติตอนนี้อ่ะตีไปง่ายๆนะสมมุตินะฮะ ผมเลเวล90 อยู่ผมอยากจะหาตี้สัก 90 บวกแล้วกัน90ถึง99 นะฮะ ก็พิมพ์เลเวลไปแล้วก็กดค้นหาฮะ มันก็จะขึ้นปาร์ตี้ขึ้นมานะครับผมให้เราได้เลือกนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบนั้นๆนะครับผมแล้วก็ไปหาปาร์ตี้เองนะฮะพอเรา search อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็สมมติผมจะไปดันเคนะฮะ ก็กดเข้าไปแล้วกดจอยแค่นั้นเองฮะ ถ้าเกิดเขารับเราเข้าตี้เราก็ไปสามารถเขาเรียกว่าไปปาร์ตี้ได้เลยนะฮะไปเคลียร์มอนไปอะไรได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเราจะสร้างเอเจนซี่เองล่ะทำยังไงนะฮะก็ง่ายๆเลยนะครับ กดสร้างปาร์ตี้ก่อนนะฮะ slash o r g a n i z e slash organize นะฮะแล้วก็ตามด้วยชื่อปาร์ตี้นะครับผมอ่ะปาร์ตี้ ชื่ออะไรวันนี้ ดวงดี จ้าอ่ะสมมุตินะฮะกด enter ไปปุ๊บ กดตกลงพอเราสร้างปาร์ตี้เสร็จแล้วนะครับผม ก็ให้เราเปิดเหมือนเดิมนะฮะเปิดหน้าปาร์ตี้มาแล้วก็ไปที่ Adventure Agency นะฮะกดขึ้นมาปุ๊บ คราวนี้นะฮะมันจะขึ้นคำว่า Register Adventure Agency นะฮะก็คือสามารถสร้าง Agency ได้เองนะครับผมหรือว่าสร้างปาร์ตี้ได้เองนั่นแหละนะฮะ แล้วกดไปปุ๊บ สมมุตินะผมต้องการนะฮะรับคนที่เลเวล90 ขึ้นไปแล้วไปเก็บเลเวลที่ดันเคใช่ไหมฮะผมก็ตั้งไปเลย 90 ถึง 99 นะฮะ คือจริงๆปาร์ตี้เนี่ยมันหารเลเวลได้15เลเวลนะฮะ ก็พูดง่ายๆถ้า 99 ใช่ไหมก็เป็น 84 ใช่ไหมฮะแต่คือ เราต้องการนะฮะคนที่เลเวล 90 เพื่อทำ damage อะไรเงี้ยนะสมมุตินะฮะอ่ะเราก็รับไป 90 ถึง 99 ดันเค แล้วก็กด register นะฮะปุ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัว Priest ผมเนี่ยกดเข้าเอเจนซี่มานะฮะเวลาคนกดเข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่ามันขึ้นอะไรบ้างนะฮะ อ้าวเข้าตีไม่ได้นะฮะ Priest ผมเลเวล87อ่ะสมมติรับ87แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัว Priest กดจอยเข้ามานะฮะ ปึ๊บมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับผมก็ จะแจ้งว่านี่นะครับผมอาชีพ Priest นะฮะเลเวล87นะครับ ต้องการขอร่วมตี้เราก็กดอนุญาตไปนะฮะ นี่มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมมาอยู่ในปาร์ตี้เราเลยง่ายใช่ไหมล่ะฮะ อ้อเดี๋ยวผมแถมให้อีกอย่างนะฮะ บางท่านเนี่ยเวลาจะออกปาร์ตี้เนี่ยแล้วมันกดคลิกขวาแล้วออกไม่ได้ใช่ไหมฮะบางทีมันบั๊กบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็มันมีวิธีแก้นะครับผมง่ายๆนะฮะ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า slash leave นะฮะ slash l e a v e นะครับผมแล้วก็กด enter ไปปุ๊บแค่เท่านี้ก็ออกปาร์ตี้ได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องกดคลิกขวาออกนะฮะ อ่ะโอเค อันดับที่ 9 เช็คเลเวลตัวละคร เพื่อนๆบางท่านที่ตั้งห้องรับคนเข้าตี้เนี่ยนะฮะบางทีอย่างเช่นเราตั้งห้องรับเลเวล84ถึง99แต่มีเพื่อนๆบางท่านเนี่ยนะฮะที่เลเวล83เนี่ยอยากเข้าตี้แต่ไม่ระบุเลเวลเรานะฮะแล้วกดจอยมานะครับผมในจังหวะนั้นเนี่ย ในปาร์ตี้เรามีคนเลเวล99แล้วเนี่ยมันจะแบ่งไม่ได้ใช่ไหมฮะ มันก็มีวิธีการเช็คเลเวลตัวละครได้ง่ายๆนะฮะ สมมุติในปาร์ตี้ผมนะครับผมตอนนี้นะฮะ มีคนเข้ามานะครับผมก็คือตัว Priest ผมนั่นแหละ เราจะเช็คเลเวลยังไงนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะฮะให้เพื่อนๆทำตามนี้เลยนะครับ กดคลิกขวาไปนะครับผมแล้วกดตรงคำว่า ส่งเมล แล้วก็คำว่ายืนยันชื่อ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะว่านี่คือเลเวล87นะครับผมอาชีพ Priest นะฮะ หรือเราอยากจะเช็คคนแบบว่า เช็คเลเวลที่แบบว่าคนเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยสมมติเอ๊ะเราอยากรู้ hunter ท่านนี้นะครับผมเลเวลเท่าไหร่นะฮะ เรากดไปนะครับผมคำว่าส่งเมลนะฮะ กดยืนยันไป นี่เลเวล96นะฮะ hunter นะครับผมหรือว่า เราอยากรู้ว่าตอนนี้เพื่อนเราเลเวลเท่าไหร่นะฮะ อย่างเช่นตอนนี้เพื่อนผมใช่ไหมอ่ะ ใน list หน้าเพื่อนนะฮะ เราดูท่านนี้ดีกว่านะครับผมยังไม่ได้ on ตัวนะฮะ แล้วกดไปนะครับ กดยืนยัน เราก็จะรู้แล้วว่าเขาเลเวลเท่าไหร่นะฮะ นี่นะฮะก็จะขึ้นมาเลเวล73 Knight นะครับผม หรือจะเป็นท่านที่ on อยู่นะฮะ กดไปเราอยากรู้เนาะว่าตอนนี้เพื่อนเราเลเวลเท่าไหร่แล้ว อ่ะอย่างท่านนี้นะฮะ99 Priest นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเช็คเลเวลที่ง่ายๆนะฮะสะดวกสบายนะครับผม อ่ะโอเค อันดับที่ 8 ดูเลขใน map เพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมฮะว่าเวลาเราตายเนี่ยใน map นะครับ แล้วเวลาเราให้ Priest มาชุบเนี่ย Priest เขาจะถามเราว่าอยู่เลขอะไรนะฮะ บางท่านอาจจะพิมพ์อันนี้ไปนะครับ /where นะฮะ แล้วก็แจ้งไปว่า ตอนนี้เราอยู่เลข 307189 นะฮะ อันนี้นะฮะ ก็คือไม่ใช่นะครับผม ที่เขาถามง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือการเอา numpad มาแปะตรง map ฝั่งขวานะฮะ เดี๋ยวผมแปะให้ดูเป็นตัวอย่างนะปึ๊บ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมที่ผมยืนอยู่เนี่ย ก็คือเลข 6 นะฮะ เดี๋ยวผมลองวิ่งไปให้เพื่อนๆดูว่าตรงไหนเลขอะไรบ้างนะฮะ เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ กด teleport ไปปุ๊บ อย่างผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือเลข 4 นะฮะ แล้วลอง teleport อีกรอบหนึ่งนะครับปึ๊บ ตรงนี้ก็อยู่โซนประมาณเลข 4 แหละนะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางเลยนะ ตรงกลางสะพานเลยจะเป็นเขาเรียกว่าโซนเลข 5 นะครับ ถ้าเรียกง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเรียกง่ายๆเลยคือเขาเรียกว่าการวัดระยะจาก numpad ของเราเนี่ยว่าเราอยู่จุดนี้เราดูจาก numpad ของเรานะครับว่าเราอยู่เลขไหน คราวนี้มันก็จะทำให้ Priest เนี่ยเขารู้นะเพราะเขาเห็นจุดอยู่แล้ว สมมุติเราอยู่จุดเลข 5 ใช่ไหมฮะเราตายอยู่ตรงนี้ Priest เขาก็จะเห็นจุดแล้วว่าเราตายอยู่ตรงเลข 5 พอเขาเวลาเขาเดินมาชุบเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าอยู่โซนประมาณนี้นะฮะแค่เราบอกง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมลองวิ่งอีกนะฮะถ้าอยู่โซนบนฝั่งนี้นะฮะ สมมุติเราตายอยู่โซนบนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปก่อน ตรงประมาณตรงนี้นะครับผม นั่นก็คือเลข 7 นะฮะ แล้วก็แจ้งไปว่าเราตายอยู่ตรงประมาณเลข 7 นะครับผมเขาก็จะรู้แล้วว่าอยู่โซนฝั่งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นทริคง่ายๆให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับผมโอเค อันดับที่ 7 ปิดหน้าจอสั่น เพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะรำคาญใช่ไหมฮะบางทีเจอ skill ที่มันทำให้หน้าจอสั่นแบบเนี้ยนะครับ ปึ้มเนี่ยสั่นแบบเนี้ยปุ๊บเรารำคาญใช่ไหมฮะ มันก็มีวิธีง่ายๆเลยครับผมแค่เพื่อนๆพิมพ์คำสั่งนี้เลยนะฮะ slash นะครับ slash quake นะฮะ slash quake นะฮะกดไปปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะพอเรากดเสร็จปุ๊บ ลองใช้ skill ทุบเหมือนเมื่อสักครู่นี้มันจะสั่นไหม อ่ะแค่ตอนนี้ก็ไม่สั่นแล้วนะฮะก็ทำให้เราสบายตาขึ้นเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งปุ๊บ อันดับที่ 6 ปิดการโชว์ห้องร้านค้า เพื่อนๆบางท่านที่ warp มา map Morroc ใช่ไหมฮะแล้วจะไปคอมโมโดนะครับผม แล้วคือคราวนี้เวลามันเดินเนี่ยห้องมันเยอะเหลือเกินมันมีวิธีปิดไหมหรือว่าใช้งานยังไงนะฮะ มันมีอยู่ด้วยกัน2วิธีนะฮะ เรามาเริ่มที่วิธีแรกกันเลยนะครับก็ให้พิมพ์คำว่า slash show shop นะฮะอ่ะ พิมพ์ไป slash showshop Enter นะฮะ ปึ๊บ อันเนี้ยคือจะปิดการโชว์ห้องร้านค้าอย่างเดียว แต่ไม่ปิดการโชว์ห้องรับของนะฮะ ถ้าเกิดเรา slash show shop ไปเนี่ยคือห้องร้านค้าทั้งหมดเนี่ย จะปิดไม่ว่าเราจะเดินซ้ายเดินขวาก็จะปิดหมดนะฮะ แต่ก็จะโชว์เฉพาะห้องที่รับของนะครับผม ถ้าเราจะปรับกลับนะฮะก็วิธีง่ายๆ กด slash show shop อีกทีหนึ่งแล้วกด enter ปุ๊บ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วมันก็จะมีอีกวิธีนะฮะ คือเรากด F11 นะครับผมวิธีนี้เนี่ยมันจะปิดเฉพาะหน้าจอของเรานะฮะในบริเวณหน้าจอเรานะครับเดี๋ยวลองกดดูเลยแล้วกันนะฮะแต่วิธีนี้มันจะปิดทั้งร้านค้าแล้วก็ปิดทั้งห้องรับของด้วยนะฮะ มันก็ทำให้เราสบายตาขึ้นเยอะนะครับ อย่างเช่นผมมายืนตรงนี้แล้ว ผมต้องการที่จะกดคาฟ้าวาร์ปไปคอมมานโดเนี่ย โอ้โห แล้วคราวนี้เรามาดูนะฮะ ห้องร้านค้าก็เยอะนะฮะ ห้องรับของก็เต็มไปหมดนะครับ หา NPC ไม่เจอนะครับ กดอะไรนะฮะ กด F11 ครับผมง่ายๆนะฮะ กด F11 ไปฟึบฟึบกดไปสัก2ทีนะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นคาฟ้ามาให้เราเห็นแล้ว ก็ดูง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมฮะ แต่เวลาเรากด F11 ไปเนี่ย ถ้าเกิดเราเดินไปข้างๆนะฮะ มันก็ยังมีห้องอยู่เราก็ต้องคอยกดตลอดนะฮะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายนะครับ ส่วนถ้าเกิดเนี่ยในหน้าจอเรามันหายไปหมดเลยตาราง skill ก็หาย ไอตัวเลเวลก็หายนะครับผมก็มีวิธีง่ายๆ กดกลับนะฮะ กด F11 อีกทีหนึ่งปุ๊บ กดอีกทีปุ๊บมันก็จะมานะครับ แล้วตารางไอ้ที่วาง skill หายไปไหนล่ะนะครับ ก็ง่ายๆกด F12 หนึ่งทีฮะปุ๊บ เป็นไงฮะ มันก็กลับมาเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ อ่ะโอเค อันดับที่ 5 ซิปหาคนที่ประกาศ เพื่อนๆบางท่านเคยสงสัยไหมฮะว่า โอ้โห ประกาศมาบางคนตั้งชื่อแบบโอ้โหโคตรยากเลยนะฮะ ไม่รู้จะซิปไปหาเขายังไงชื่อแบบยากซะเหลือเกินนะฮะ มันมีอีกวิธีง่ายๆนะครับผมก็ให้เพื่อนๆดูที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ สมมติเนี่ยมีคนคงขายไอ้ตัวนี้บวก4อยู่ใช่ไหมฮะ เราจะพิมพ์หาชื่อเขาบางทีมันพิมพ์ยากเกินไปอะไรเงี้ยสมมตินะฮะ แล้วก็ง่ายๆกด enter มาก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่ช่องซิปนะครับผมช่องนี้นะฮะ แล้วก็ double click ที่ชื่อเขานะครับผม double click ที่ชื่อเขา2ทีปึ๊บปึ๊บอ่ะแค่เท่านี้นะฮะ ชื่อเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ซิปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อเขาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ บางทีชื่อมันยากเนาะ เราเข้าใจแหละ กว่าจะพิมพ์ไปหาเขาได้ โอ้โหลำบาก ไม่รู้ว่าอักขระตัวนี้ อักษรตัวนี้มันต้องใช้อะไรปุ่มอะไรนะฮะ แต่ตอนนี้มันง่ายๆแล้ว เพียงแค่เพื่อนๆกดตรงนี้แล้วก็คลิกไปที่ชื่อเขานะฮะ แค่นั้นมันก็จะเด้งมาหน้าจอให้เราซิปได้เลยนะฮะ ง่ายใช่ไหมล่ะนะครับผม อันดับที่ 4 เปิด 2 จอให้พีทเดินเกาะตามนะฮะ แล้วก็ วิธีการเอาพีทเดินเข้าซอกเอาไว้ buff เราเวลาเราไปฟาร์มหาของเนาะนะฮะ ก็ง่ายๆเลยนะครับผม ให้เราไปที่หน้าจอพีทก่อนนะฮะเดี๋ยวผมสับไปหน้าจอพีทก่อนเนาะ ไปที่หน้าจอพีท ปึ๊บ เพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะพิมพ์คำว่า slash นะครับ nc นะฮะ ไปหรือบางทีก็บางท่านอาจจะพิมพ์ slash ns ไปด้วยนะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับผมว่าเราเนี่ยพิมพ์ไปแล้วมันปิดหรือยังนะฮะบางทีเราไม่ได้สังเกตเนาะแล้วกดชิปเลยนะฮะกดชิปกดคลิกขวาแล้วเดินตามเลย คราวนี้ในจังหวะที่เดินตามเนี่ยมันไม่เดินตามนะฮะเนี่ยผมเอา Knight เดินเนี่ย มันไม่เดินตามนะแต่มันมีลูกศรเกาะตัวเราอยู่นะแต่มันไม่เดินตามนะฮะ คราวนี้เรามีวิธีแก้ง่ายๆนะครับผมทำให้มันเดินตามยาวๆนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆ มาหน้าจอพีทนะครับผมแล้วก็ กด alternate Y นะครับ ขึ้นมานะฮะ พอมันขึ้นมาหน้าจอนี้แล้วนะฮะก็ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่า no shift เนี่ยมัน off อยู่ แต่ no control เนี่ยมัน on อยู่นะฮะซึ่งบางทีเราลืมปิดอะไรเงี้ย ก็ให้เราเปิดอย่างเงี้ยง่ายสุดนะครับกด alternate Y ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มาดู no control กับ no shift ให้มันเป็น off ทั้งคู่นะฮะ เนี่ยติ๊กให้มัน off ทั้งคู่เลยทั้ง no shift แล้วก็ no control ให้มัน off ขึ้น off ทั้งคู่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆกดใหม่ฮะ กด shift นะครับผมแล้วก็กดคลิกขวาตรงเมาส์นะครับ เนี่ยกดให้มันขึ้นอยู่อย่างนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าเดินตามหรือเปล่า อ่ะผมเอา Knight เดินนะฮะปึ๊บ คราวนี้มันก็จะเกาะเราตลอดนะฮะไม่หลุดนะครับผม ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนนะฮะเดินเข้าวงเข้าวาร์ป ก็จะตามไปด้วยนะครับผมแค่เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับการเอาพีทเดินเกาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือการเอาพีทเดินเข้าซอกนะครับ อย่างเช่นเราไป buff ที่คนคุกเนี่ยบางทีเราต้องเอาไปอยู่ ซอกนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นซอกซ้ายแหละนะฮะให้อยู่กันเพื่อป้องกัน monster ตบเราตายใช่ไหมฮะแต่ผมจะสาธิตที่ map นี้ให้แล้วกันนะไม่ได้ไปคนคุกนะฮะตรงนี้แล้วกันง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปอยู่สิงอยู่ในตัวของตัว Knight ผมนะครับก็ให้เราเดินเข้าไปอย่างนี้ ไม่ใช่เดินเข้าไปเดินออกมานะฮะเดินออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วจำไว้ว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ เราเดินออกมาเรื่อยๆ อ่ะจนไม่เห็น Knight นี่ Knight ไม่อยู่แล้วนะฮะแต่คือจุดตรงเนี้ย เราเดินไปได้นะครับแล้วก็กด alternate C เตรียมตั้งห้องนะฮะพิมพ์ชื่อห้องอะไรไปก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดคลิกเดินไปก่อนนะฮะคลิกเดินไปแล้วก็กด enter เลยปุ๊บ นี่จังหวะนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าสิงอยู่ใน จุดจุดเดียวนะครับ ง่ายๆนะฮะเวลาเราเข้าซอกเนาะ โอเค ก็ปิดห้องได้เลยนะฮะแค่เท่านี้เราก็เอาไว้คอย buff Knight ให้เรานะฮะ เวลาเราฟาร์มเนาะนะครับผมจะได้กันพีตายด้วยนะฮะ อันดับที่ 3 คลิกให้ชื่อไอเทมขึ้น เพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยหรือเปล่าฮะว่า เวลาเข้าโข่งเนี่ยแล้วเราสามารถคลิกชื่อได้เลยนะฮะชื่อไอเทมได้เลยใช่ไหมฮะแล้วมันขึ้นอย่างนี้ทำอย่างไรนะครับ หรือบางทีเนี่ยอย่างเช่นเป็นพวกหมวกอะไรเงี้ย พอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วเรากดคำว่าเมื่อสวมใส่เนี่ย มันก็จะโชว์ให้เราดูเลยว่าถ้าเกิดเราจะซื้อนี้เนี่ยสวยหรือเปล่านะฮะ costume ตัวนี้หรือว่าไอเทมตัวนี้ ใส่แล้วเท่หรือเปล่านะฮะมันดูได้เลยคลิกยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับผมคลิกไปไอเทมนั้นๆที่เราต้องการจะให้ชื่อมันขึ้นนะฮะ สมมุติผมจะคลิกไปที่ ตัวเสื้อผ้าแล้วกันนะฮะอันดับแรกเราก็กดเปิดก่อนนะครับผม เรากด Shift นะฮะกด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้าย1ทีนะฮะปึ๊บ แค่เท่านี้มันก็จะขึ้นมาให้เราเรียบร้อยนะฮะผมกด Enter ไปปุ๊บเนี่ย พอมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเลยนะครับผมว่า ไอเทมตัวนี้นะครับผมเราสวมใส่อะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค อันดับที่2เสียงคนเข้าห้อง เพื่อนๆบางท่านที่แบบว่า on ตัวรับของไว้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราเปิดดูหนังอยู่อะไรเงี้ยแล้วคราวนี้มันมีเสียงแบบ skill เข้ามา ในลำโพงของเราอย่างเงี้ยมันมีวิธีปิดอยู่นะฮะสมมุติผมลองเปิดนะ เปิดนี่เปิดเอฟเฟกต์นะครับผม คราวนี้เนี่ยบางทีเราตั้งห้องรับของไว้ผมพิมพ์คำว่า รับของแล้วกัน รับอย่างเดียวก็ได้นะฮะ คราวนี้เนี่ยมันจะมีเสียง warp เสียงวิ่งเสียงนู่นเสียงนี่ใช่ไหมฮะบางคนมาใช้ skill เราเนี่ย บางทีเรารำคาญใช่ไหมฮะมันมีวิธีปิดเดี๋ยวผมลองเอา skill Knight ใช้ดูบางทีรำคาญอย่างเงี้ยนะฮะปึ๊บ หรือว่าจะเป็น skill แบบนี้ เราอยากปิดออกไปปิดได้ไหมเอาเฉพาะแค่เสียงคนเคาะห้องอย่างเดียวได้ไหมได้นะครับ ก็พิมพ์ง่ายๆเลยนะฮะ /ting only นะครับ /ting only นะฮะกดไปปึ๊บ เดี๋ยวผมลองเอา Knight ใช้ skill เหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้มันก็จะไม่ได้ยินเสียง skill แล้วฮะ สมมติลองเอา Knight เข้าห้องนะฮะ มันก็จะได้ยินแต่เสียงเคาะห้องอย่างเดียวแล้วครับผมก็ถือว่ามันช่วยเราได้เยอะนะฮะบางทีเราดูหนังอะไรอยู่งี้นะฮะจะได้ไม่เป็นการรบกวนนะครับผม อันดับที่1 teleport ยังไงไม่ให้โดนช่องแชท เพื่อนๆบางท่านที่เอา wing หรือว่าเอา skill teleport มาไว้ในโซนล็อก2เนี่ยที่เราตั้งคีย์ลัดเป็นเลข1 2 3 4อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ บางทีเนี่ยเรา wing อยู่เนี่ยเราใกล้ตายแล้วนะฮะ อยู่ดีๆมีคนทักแชทขึ้นมาปุ๊บเรากด teleport ไม่ได้นะครับ คราวนี้เราโดนมอนตบตายนะครับมันมีวิธีแก้นะฮะสมมุติเรา teleport อยู่งี้ เดี๋ยวผมเอาช่องแชทขึ้นมาด้วยนะ ช่องแชทขึ้นมานะฮะ teleport มาปุ๊บ teleport อยู่อย่างนี้ปุ๊บบางทีเรากด enter รัวอย่างนี้นะฮะปุ๊บปุ๊บแล้วช่องแชทขึ้นเราจะกด teleport ไม่ได้แล้วมันจะขึ้น เลขอยู่ตรงด้านล่างใช่ไหมฮะเราก็ต้องกด enter แล้วกดรีบกดปุ๊บแล้วก็กดวิ่งต่อบางทีเรากดรัวเนี่ย มันขึ้นอย่างนี้นะฮะมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับผม อันดับแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่การตั้งค่านะฮะ ปิดช่องแชทไป เข้ามาที่ตั้งค่าปุ่มคีย์ลัดนะฮะ กดขึ้นมาปุ๊บมาที่ interface นะฮะแล้วก็ให้เราหาคำว่า chat on off นะฮะ ตรงนี้เนี่ยคำว่า return เนี่ยมันคือการกด enter นะครับให้เราคลิกเข้ามาตรงนี้เราจะใช้เลขอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ enter นะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้เป็น F10 แล้วกัน ซ้ำกับไอตัว chat bar ไม่เป็นไรนะฮะกด enter ไป โอเคนะฮะ เป็น F10 ก็ได้หรือจะเป็นเลขอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลข1เลข2หรือตัวอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะฮะของผมถนัดเป็น F10 เนาะ ก็พอเราตั้งเป็น F10 เสร็จปุ๊บกดโอเคไปนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมกด Enter รัวๆนะฮะเวลาเรา teleport ปุ๊บ กด Enter รัวๆนะฮะเนี่ยเสียงกด Enter นะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บช่องแชทเราก็จะไม่ขึ้นนะฮะเราก็จะทำการ teleport ได้ค่อนข้างที่จะรัวเลยนะฮะ นี่อย่างนี้นะครับ ช่องแชทเรากด Enter ยังไงก็ไม่ขึ้นถ้าเกิดเราจะพิมพ์ล่ะนะฮะเรากดตัวอะไรก็คือกดตัวปุ่มคีย์ลัดที่เราตั้งไว้แหละอย่างเช่นเมื่อกี้ผมกด F10 ใช่ไหมฮะ ก็กด F10 ไปปุ๊บแล้วก็พิมพ์ไปตามปกติเลยฮะ สวัสดีจ้า เวลาเราจะกดส่งใช่ไหมฮะกด Enter ไม่ได้แล้วนะครับเพราะเราตั้งปุ่มคีย์ลัดเป็น F10 นะของผมนะฮะของเพื่อนๆจะตั้งปุ่ม เลขอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับ ผมก็กด F10 ส่งไปนี่นะครับก็เหมือนการพิมพ์ธรรมดานะฮะพอถ้าเกิดเราจะปิดช่องแชทล่ะก็กด F10 เหมือนเดิมนะฮะปุ๊บมันก็จะหายแล้ว ก็กด Teleport นะครับ Enter วิ่งได้รัวๆเหมือนเดิมนะครับผมแล้วมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือเราวิ่งอยู่เนี่ย มันมีคนทักแชทเข้ามานะฮะ คราวนี้มันจะเกิดอาการสะดุดนะฮะมันมีวิธีแก้สมมติผมจะกดวิ่งนะเหมือนเดิมนะฮะ กดวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วผมจะลองเอาตัว Knight นะฮะซิปมาหาตัวนี้เราวิ่งอยู่เงี้ย ซิปไปปุ๊บ มันเด้งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ้าวคราวนี้มันก็ติดอีกแล้วนะครับกด Enter ไม่ได้อีกแล้วทำไงต้องคอยมานั่งปิดอีก ในจังหวะนั้นเลือดใกล้ตายแล้วด้วยโดนมอนตบร่วงโอ้โหแย่เลยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ก็มีวิธีแก้ง่ายๆนะครับผมให้เพื่อนๆกดปาร์ตี้ขึ้นมานะฮะ กดปาร์ตี้ขึ้นมากด Alternate Z นะครับผมหรือกดตรงด้านนี้ก็ได้ฮะ กดคำว่าปาร์ตี้แล้วให้ไปหน้าคำว่าเพื่อนนะครับ ให้ไปติ๊กตรงคำว่าเพื่อนตรงนี้ปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้ามาคำว่ากำหนดเพื่อนของคุณนะฮะขึ้นมาอย่างนี้ กำหนดเพื่อนของคุณ คืออันเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่เพื่อนอย่างเดียวนะครับมันมีทั้งคนที่ไม่ใช่เพื่อนด้วยนะฮะ รวมถึงคนต่างๆนะครับผมที่ไม่ใช่เพื่อนเราด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนอะไรพวกนี้เนาะ เรากดปิดไปให้หมดเลยฮะ กดปิดไปปุ๊บอย่างนี้นะฮะคราวนี้เราวิ่งอยู่นะครับสมมติผมวิ่งอยู่ผมเอา Knight ผมซิปมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ซิปมาปุ๊บ สังเกตนะครับ Knight ผมซิปมาแล้ว คราวนี้มันไม่เด้งขึ้นนะฮะแล้วมันจะไปเด้งตรงไหนล่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเขาซิปมา มันมาเด้งตรงด้านล่างแทนนะฮะนี่เห็นไหมฮะ มันจะมาเด้งตรงด้านล่างแทนนะฮะโดยที่ไม่ต้องมี ช่องสี่เหลี่ยมมาเด้งกวนใจเราอีกต่อไปนะฮะ เพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะเก็บเลเวลไปด้วยแล้วก็โข่งขายของไปด้วยใช่ไหมฮะบางทีเรา เขาเรียกว่าอะไรอะคนซิปมามันเสียอรรถรสในการเก็บเลเวลนะฮะก็ให้มันมาเด้งด้านล่างเวลาเราวิ่งเราจะได้รู้ด้วยว่าเขาซิปมาอยู่นะฮะถ้าเกิดมันเป็นช่องเนี่ยบางทีเรากดไอตัววิ่งไปเนี่ย มันหายไปด้วยนะฮะเราก็จะไม่รู้ว่าเขาซิปอะไรมาแต่อย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเขาซิปมาด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ไปปุ๊บนี่ก็จะขึ้นมาตลอดนะฮะขึ้นมาด้านล่างก็ถือว่าเป็นการ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะอ่ะโอเคแล้วถ้าเกิดเราอยากให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมคือเป็นช่องเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะทำยังไงนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมกดเปิดเข้าไปนะฮะ Alternate Z นะครับ Alternate Z หรือว่าจะเป็นกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดไปคำว่าเพื่อนเหมือนเดิมนะฮะ ตรงเพื่อนปุ๊บ ง่ายๆฮะกำหนดเพื่อนของคุณนะครับ แล้วกดเปิดให้หมดนะฮะเนี่ยกดติ๊กถูกให้หมดเดี๋ยวผมลอง กดส่งข้อความมาใหม่มันจะเด้งกลับมาเหมือนเดิมไหมนะฮะ แค่เท่านี้มันก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะไม่ไปเด้งด้านล่างแล้วนะครับผมอ่ะโอเค อันนี้เราแถมให้นะฮะก็เป็นทริคง่ายๆเล็กๆน้อยๆนะฮะที่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบก็เป็นได้นะครับผม ก็คือการเอาของเข้าคาฟ่าการเอาออกคาฟ่าหรือว่าการส่องไอเทมอะไรพวกนี้นะฮะมาเริ่มกันเลยนะครับผม อย่างเช่นผมจะเอาของเก็บคาฟ่า ไปฟาร์มมานะฮะ ได้มาปกติเราจะดึงอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเก็บกด enter แต่มันมีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับผมให้เพื่อนๆกด alternate นะฮะ แล้วคลิกขวาที่เมาส์ครับผมปึ๊บปึ๊บมันก็จะเข้าคาฟ่าไปเลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าโยนไปโยนมาอย่างนี้นะฮะเสียเวลาถ้าเกิดเราจะเอาออกล่ะนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมแค่ง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องดึงมาอย่างนี้เลย กดเหมือนเดิมนะฮะ alternate คลิกขวานะครับ นี่นะครับมันก็จะออกมานี่นะฮะเอาเข้าไป อ่ะโอเคแล้วก็มีอีกทริคหนึ่งนะฮะ ในการส่องไอเทมใช่ไหมครับผม โดยปกติเนี่ยเพื่อนๆจะกดดับเบิลคลิกซ้าย ให้มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็กดส่องทีละอันใช่ไหมฮะ เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีง่ายกว่านั้นนะฮะไม่ต้อง double click แล้วนะฮะให้เพื่อนๆกด Ctrl นะครับผมแล้วกดคลิกขวาที่ไอเทมที่เราจะส่องนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ ผมกด Ctrl ไว้ แล้วกดคลิก ขวานะฮะปึ๊บ อ่ะนี่มันก็จะเปิดให้เลยปึ๊บ ปึ๊บ นี่ง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้อง double click อีกต่อไปแล้วนะฮะก็ถือว่า เป็น trick เล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับผมที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับผมลืมบอก คือผมเคยทำคลิปไอตัว 29 คำสั่งแล้วก็ออปชันการใช้งานต่างๆนะฮะแบบว่าเต็มคลิปนะของเซิร์ฟเวอร์คลาส3นะฮะแต่มันใช้งานกับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกได้เช่นเดียวกันนะครับผม เพื่อนๆใครยังดูแบบว่าไม่จุใจอยากไปดูแบบจุใจกันยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ฝั่งขวามือนะ ปึ๊บนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมกันเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ